สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีชิกูช่วคยวคนเมื่อนี้ออกจากโรงหมอเลยพี่นอ้องออกจากห้องหมอเลยพี่น้องเมื่อวานี้แม้บอกการออกจากห้องหมอเลยเมื่อวาดียกมือมาได้พันย่อขาอยู่พี่น้องออกจากห้องหมอเลยเมื่อนี้น้องสาวเพิ่นมาครับ รถเขามาหรอรถปูสร้างเพิ่นมาเอาเป็นรถโด,ดยสารเลยพี่น้องเพิ่นเมื่อน,นี้เพิ่นบอลแล้วรถเพิ่อนยุดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเตรียมมาเอาบาะกัางรถจะพล่อพี่นอ้อาหมดเลย Fu sang vẫn mạo lai kia nhanh lên khung hiệp sang vẫn mạo bào càng ขึ้นไอ้แม่เออยนา่งนี่อยากตายเพราะอ้าว

เอาเออฮึฮึชูอีกหนึ่ง

กูเล่เ้างอยู่เนมาเอานี่ื่เข้าตลาดวันนี้เข้าก็ยังคอยแว่เอาชื่อเอาชื่อคอยเด็กุ้งคอนอะกงออกแต่โองหมอตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้องเส้นทางกลับบ้าน กลับบ้านไปน้องกำลังจะออกจากสวนนรรค์เขตออกมาเจ้าห้องหมอ,อได้ไกลเติบเลยเพื่น้องกำลังนั่งรถเมื่อหัวใหญ่ยยเพลทคือพนังเถิงไหมนั่งลู้คือชิบเมื่อยเลยพี่นอ้องเห็นกันเมื่อยแล้วอวนรับว่นนอนหลายคืนเลย เจ็บปะครับมาแหวตลาดสวรรค์แห ou ou ว่เอาคองอยู่ตลาดสวรรค์กำลังออกพี่น้องข้าวเมื่อนี่ยันน่องเจ็บปูสร้างผ่นกับข้าวเมื่อหอตลาดเชนออลพี่น้อง หอตลาดดงเห็นแล้วพี่น้องใกล้สีฮอดพลาดแล้วเส้นทางกลับบ้าน สัมชอยเขาเข้าเสือหอดบ้านเลยไม่รองแก่เชื้อหอดทุกงนแล้วสองทางขามมันเป็นทุ่งไอ่ท่งนาเลยไม่รองบ้านสอาคนอยู่หมู่บ้านเขาบุ้งชวนไงคนเชียนนาเลาไ่อง เป็นนักสิเล่นชาไทยชาวนาแล้วทาง,ขงเขาอะไรเปน,นอ่ะก่อาจจะปอเองอดอคอยด้วยแค่ใด้วยมัน่กนักมันจะดีแค่ไห วัไ <S preach science> ่ัยังงาาวปราอสวเมาหอดแล้วเนาอมาหอดเทนะหอดเทนหอดซานแล้วนป็นเพนนอลงแต่ลอดแล้วเลยเพน้อน ลงมานอนในเตียงมาเนี่ยอยู่ดี่ห้องน,นั่แหละพี่น้องเงี้ยน,นี่แหละพี่น้องเห็ดเห็ดกันยังบ่ทันแล้วซ้ำทางหน้ากัน,นยังบ่แล้วยังยังบ่ทันแล้วมดืดซ้ำกาให้น้องพักพื้น่นี่แหละมันสบายมันอยู่ใกล้ทางเงี้ยตอนนั้นมันอยู่ในพี่น้องไปมายากตัวนี้มันสบายห้องน้ำก็อยู่ใกล้เห็นใจน,นะฮะมาำทำธาง ผมรู้ส wow. ึกอยากจะเจ็บอะไรเจ็บขอนอนนอนทรายแล้วกันสบายใจแล้วเป็นี้กินยำบุษยเดเมียนทำได้ดีไหมหากันมาหอดกินยังหกอยู่พี่น้องโรงพยาบาลแล้วก็มีแห้งเลยพี่น้องนอนทายเพื่อกัสบายใจแล้วเป็นีเอามาเจอห้องมอได้แล้วกัน กลับมาอยู่เพื่อนนะเพื่นอนเราวันนี้กัได้ไม่กันเท่าคูนึงกับไม่กันเท่านี่ก็เป็นราคาหนึ่งพันา 1, บาทกับเงินที่ซื้อนีะก็เป็นเงินของเมเมย์นั่นแหละพี่น้องกับขอบคุณเมเมย์อีกเธอหนึ่งได้เมเมย์เด้อขอบคุณเมเมย์ได้เมมี่เมย์มี่เพ <laughs> ิ่นใจดีพี่น้องกราเป็นมีจิตใจเพื่อเพื่อเพื่อแผ่กับขอบคุณหลายๆได้ไหมเด้อหอนี่หออดซ่านเลยพี่น้อนเรา กัเบาใจเลยพี่น้องสบายใจไปอีกพี่น้องกะอุ่นใจไปนําพี่น้องใสเพิ่นมาฮอดแล้วกะโทรหาโทรออกกําลังใจตัวไปครับเวลาสวปผู้สาวยิ้มเปิดยิ้มเปิดอยู่พี่น้องมาฮอดเนี่ยล่ะกะโทรอันนเด็ดๆโทรโทรออกกําลังใจพ่นน่ะสําหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกัคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ่อกันใหม่ได้เพี่น้องเด้อขอบคุณแม่เมย์เด้อที่ช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวบ๊อกุ้งนะเพื่อน เอาสำหรับพี่นี่ก็ขอลาไปก่อนสบายดีครับสบายดี <c oughs>